ผมก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ยว่า Doctor SkibidiToilet มันโหดขนาดนี้ เพราะตอนที่ หกสิบเจ็ด part สอง เป็นฉากที่ทั้ง สาม ต้องต่อสู้กัน ขอบอกเลยว่ามันระเบิด ตอนแรกผมก็นึกว่าสองรุมหนึ่งก็น่าจะสู้ได้สบาย แต่พอเอาเข้าจริงด็อกเตอร์เนี่ยโห อาวุธเต็มตัวไปหมด ทั้งอาวุธที่มองเห็นและอาวุธที่ซ่อนไว้อยู่ แม้ว่าจะมา สอง ก็ยังเอาอยู่สบายๆ Titan Speaker Man กับ Titan Camera Man ถึงกับต้องเหงื่อแตก เพราะต้องเจอกับสารพัดลูกเล่นมากมาย มีทั้งมือที่แหลมคม เกราะที่หนา ปืนยิงระเบิดข้างหูขวา ปืนใหญ่ที่บ่าทางด้านหลัง ปืนยิงกรด ลำโพงใหญ่ยักษ์อยู่ด้านหน้า และยังมีซ่อนทีวีที่เอาไว้สะกดจิตอีกด้วย โห ขนอาวุธมาแบบสุดๆอะก็เหมาะสมกับเป็น Doctor SkibidiToilet ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการดัดแปลงทั้งหลาย แล้วจังหวะนี้จะเห็นได้ว่า Titan Camera Man จู่โจมด็อกเตอร์เกือบจะสำเร็จโผล่เอาใบเลื่อยโจกเข้าไปกลางหน้า แต่แล้วยังไงยังไงก็โดนขัดจังหวะจาก G-Man ตัวที่น่าหมั่นไส้ที่สุดอยู่ดี ด็อกเตอร์ได้โอกาสจึงเปิดอาวุธลับออกมา สะกดจิต Titan Camera Man ตัดคอตัวเอง